สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อจากตอนที่แล้วนะครับ แต่ขออนุญาตเท้าความก่อนที่ผมเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปต่อนะครับ คือผมมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับ ผมไม่ได้ตัดต่อเองนะครับ ให้ เป็นรุ่นน้องนะครับ ช่วยทำการตัดต่อให้นะครับ แต่พอดีว่าน้องเขาเนี่ยคอมพิวเตอร์เสียนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะ ต้องแก้ปัญหายังไงนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการฝึกฝนนะครับ ที่จะตัดต่อเองนะครับ จนเกิดมาเป็นคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆเป็น ผมไม่คิดเลยว่ามันจะได้ feedback ดีขนาดนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ ให้กำลังใจผมนะครับ ผมสัญญาว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นะครับ สนุกสนุกเนี่ยให้ดูอีกแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาต่อกันเลยนะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ย ผมพูดไว้ในเรื่องของ lower zone setup นะฮะ หรือการพูดคุยเกี่ยวกับ lower zone นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับ lower zone นะครับ อะไรคือ lower zone นะฮะ lower zone คือระบบที่ใช้สำหรับ lower zone เท่านั้นนะครับ เป็นระบบที่ประกอบด้วย QM นะฮะ MPL bullish นะครับ engulfing นะครับ ในบทนี้เราจะทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกันนะครับ bullish engulfing ประเภทที่ 1 นะครับ ตัวนี้นะฮะใช้สำหรับ buy นะฮะ ก็คือ แท่งเนี่ยหางเนี่ยจะต้องยาวนะครับ หรือเราเรียกกันว่า the shadow of blue marubozu has to be lower than the rest candle นะครับ ก็คือหางของแท่ง Marubozu เนี่ย จะต้องยาวกว่านะครับในก่อน ต้องยาวกว่าอีกแท่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นแท่งก่อนหน้านี้นะฮะ จะสังเกตได้ว่า แท่งข้างตรงนี้นะฮะจะยาวกว่าแท่งข้างหน้าหมดเลยนะฮะ เราจะไม่สนใจนะครับว่าเนื้อเทียนมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราจะดูแค่หางนะครับ ถ้าสมมุติว่าหางของแท่งหลังเนี่ยยาวกว่าแท่งหน้านะครับ แล้วก็มีกำลังนะฮะ มีโมเมนตัมแรงรุนแรงแบบนี้นะฮะ ถือว่าใช้สำหรับระบบการเทรด buy ได้นะครับ ประเภทที่1นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น QM นะฮะ เราเรียกกันว่า high นะฮะ จะเกิดอันนี้ในกรณีของ buy นะครับ ในกรณีของ sell เนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ จะเกิดอย่างนี้ครับผมจะเกิด low นะฮะเกิด high นะครับ แล้วก็เกิด lower low นะครับ ก่อนที่มันจะเกิดเป็นเนี่ยฮะ bullish engulfing นะครับพอเกิดลักษณะแบบนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าโซนนะครับตรงนี้เราเรียกว่า MPL จริงๆมันจะต้องเป็น demand zone นะครับตรงนี้ในหนังสือเขียนผิดนะฮะ แท่งของ Marubozu เนี่ยจะยาวกว่านะฮะตรงไส้นะฮะ เราจะตีโซนยังไงนะฮะก็ตีจากเนื้อแท่งก่อนหน้าจนถึงหางของอีกแท่งหนึ่งนะฮะจำได้ไหมครับว่าโซนที่ดีเนี่ยคือโซนที่มีขนาดไม่เกิน25 pip หรือ250 point นะฮะตรงนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่250 จุดนะฮะ เมื่อมันเกิดโซนแบบนี้แล้วเนี่ยเราถึงเรียกว่าเป็น demand zone ที่ดีนะครับ bullish engulfing ประเภทที่2นะครับ ตัวนี้เนี่ย เนื้อเทียนจะไม่เต็มเหมือนแท่งเมื่อกี้นะครับแต่หางจะยาวกว่าแท่งแรกนะฮะโดยยึดที่หางเป็นหลักนะครับ ยึดที่ไส้นะครับ ต่อให้แท่งก่อนหน้านี้จะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าหางมันยาวกว่าแท่งก่อนหน้าถือว่าใช้ได้นะครับ อย่างแรกละใช้ได้นะฮะอย่างที่2เราจะต้องมาดูโซนด้วยว่าคุณภาพโซนของเราเนี่ย ดีไหม อยู่ในระยะ250 จุดไหมนะครับแล้วเป็น MPL ไหมถ้าไม่ใช่ MPL นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะฮะถ้าไม่ใช่250 จุดก็ใช้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลักษณะเหมือนในรูปก็ใช้ไม่ได้ โซนที่ดีนะครับจะต้องประกอบไปด้วย3อย่างนี้นะครับ โอเคนี่นะครับจุดแรกนะฮะจะเกิด low นะฮะเกิด high นะครับเกิด lower low นะฮะตรงนี้เนี่ย ลากตั้งแต่ไส้นะครับ ตั้งแต่เนื้อแท่งก่อนหน้าจนถึงปลายไส้โดยที่ปริมาณเนี่ยคือ250 จุดนะครับแล้วก็ break out ลงไปนะครับตรงนี้ก็คือโซนที่เราสามารถรอออกออเดอร์เมื่อราคามันกลับมาได้นะครับ bullish engulfing ประเภทที่3นะครับ โอเคจะเป็นลักษณะของไส้ของแท่งหน้าเนี่ย ยาวกว่า แท่งหลังนะครับ ถ้าในกรณีที่มันยาวกว่านะฮะเราจะลากตั้งแต่เนื้อของมันจนถึงไส้ของมันนะครับโดยที่องค์ประกอบก็คือมี low มี high มี lower low นะครับแล้วก็เกิดเป็น MPL นะฮะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมีแท่ง Marubozu นี้ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น โซนที่สามารถใช้เทรดได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนก่อนหน้านี้นะฮะตรงนี้เนี่ยอาจจะอิงไปว่า อาจจะอิงตั้งแต่ปลายไส้นะครับแล้วก็ลากขึ้นมาประมาณ250จุดนะครับถ้าอยู่ในกรณีนี้ก็พอจะอารุ่มอร่วยให้ใช้โซนนี้ได้นะครับไม่ได้แย่เกินไปนะครับ โอเคครับ ต่อมานะฮะ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับ the mid zone setup นะฮะ อะไรคือ mid zone setup นะฮะ mid zone setup คือระบบพื้นฐานนะครับที่จะเกิดขึ้นใน drop base drop นะฮะ rally base rally นะครับพวกเรามองหาโซนที่ดีที่เกิดขึ้นเพื่อเข้าเทรด ซึ่งระบบนี้จะมี MPL แล้วก็ engulfing อยู่ด้วยนะครับ ทำไมต้องเทรดที่ mid zone นะฮะ mid zone คือโซนที่ง่ายและเป็นโซนที่สดใหม่นะครับ อีกทั้งมีสภาพคล่องเมื่อราคา มาถึง จะเกิดการหยุดก่อนที่ราคาจะไปต่อนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการเทรด mid zone คือเราจะเทรดตามเทรนด์นะฮะ ซึ่ง win rate ของการเทรดตามเทรนด์เนี่ย แล้วก็ใช้ระบบของ mid zone setup เนี่ยจะมี win rate นะฮะอยู่ที่ประมาณ 85% นี่คือโอกาสสำหรับผู้ที่กำลังมองหาระบบที่ดีและมีความเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบของฝั่ง sell เมื่อเกิดนะฮะ drop นะฮะ base drop นะครับ อันนี้คือผมให้ดูลักษณะการเกิดของ drop base drop ก่อนเนาะ เราจะมองหา DBD สำหรับ supply zone นะฮะ เมื่อเหมือนอย่างเคยนะฮะ หา engulfing นะฮะ ก็มันก็จะเกิดขึ้นประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็สร้างโซนไว้นะครับ อันนี้นะฮะ อย่างตรงนี้เนี่ยจะขยาย ความเข้าใจจากรูปเมื่อกี้นะฮะ drop base drop นะฮะ ตรง engulfing ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เนาะ Mid zone bearish engulfing นะฮะ mid zone เป็นโซนที่ดีที่สุดสำหรับการเทรดนะฮะ เพราะเป็นโซนที่สดใหม่นะครับ แล้วอะไรคือโซนที่สดใหม่นะฮะ โซนที่สดใหม่คือ อันนี้มันเกิดโซนนะฮะ แล้วไม่มีราคากลับขึ้นมาสัมผัสเลยนะฮะ เกิดตรงนี้ ก่อน แต่ยังไม่มีราคาขึ้นมาแตะโซนตรงนี้เลย เราเรียกว่า fresh zone นะฮะ หรือโซนที่มันสดใหม่นะครับ แล้วเราจะหา fresh zone อย่างเงี้ยได้ยังไงนะฮะ ก็เราสามารถดูได้จากการเกิดนะฮะ ถ้าเรารู้จุดที่มันเกิดแล้วเนี่ย เราก็รู้แล้วว่านี่คือ fresh zone นะฮะ ทำไมเราถึงต้องเทรดที่ fresh zone นะฮะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ราคานะจะกลับมา retest ที่จุด fresh zone ค่อนข้างสูงนะฮะ ดังนั้นเราจึงสามารถใช้ fresh zone เนี่ยในการทำกำไรได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะยึดตามกฎของ SND นะฮะ ถ้าราคายังไม่มีสัญญาณก็จะไม่มีการเทรดนะฮะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิด ตรงนี้จะเป็น bearish engulfing ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิด bearish engulfing แล้วเนี่ย แล้วก็มันก็มาชนแนวต้านนะฮะ ชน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 แบบเนี้ยนะครับ แต่ไม่ถึงโซนนะฮะ เราก็จะไม่เข้าเทรดเลยนะฮะ ต่อให้โอเคเรารู้นะว่ามันคือแนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เข้าเทรดนะฮะ เราจะรอเข้าเทรดเมื่อ พร้อมนะฮะ ก็คือเมื่อราคามันมาถึงโซนนะครับ เราก็จะเข้า sell ตรงนี้ได้เลยนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า เราจะยึดกฎเป็นอย่างแรกนะครับ ถ้าเราใช้เทคนิคนี้แนะนำนะครับ ผมแนะนำถ้าใช้เทคนิคนี้เนี่ย ก็ควรจะฝึกเกี่ยวกับเทคนิคนี้โดยตรงนะครับ ไม่เอาเทคนิคอื่นๆมาผสมนะครับ ต่อมานะฮะ จะเป็นระบบของ buy นะครับ มองหาอะไรนะครับสำหรับ Rally Base Rally นะฮะ เรามองหา Demand Zone นะฮะ อุ๊ย บ้าจริงเขียนผิด <laughs> ขอโทษนะครับ เหมือนยังเคยนะฮะ เราจะหา bullish engulfing นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น demand zone ด้วยนะครับ mid zone bullish engulfing นะฮะ mid zone เป็นโซนที่ดีที่สุดสำหรับการเทรดนะฮะ เพราะว่าเป็นโซนที่สดใหม่นะครับ How to know if the zone is fresh นะครับ ก็คือโซนที่สดใหม่เนี่ย คือโซนที่ราคาไม่เคยไปถึงนะครับ fresh zone คือโซนที่ราคาไม่เคยสัมผัส test มาก่อนนะครับ แล้วเราจะเทรด fresh zone ได้ยังไงนะครับ ความน่าจะเป็นของราคากลับมา retest ที่จุด fresh zone เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แปลว่ามันถ้ามันเกิดโซนที่ถูกต้องเนี่ย โอกาสที่มันจะกลับมาเนี่ย มันมีถึง 85% นะครับ แปลว่าถ้าเราเทรดด้วยท่านี้นะครับ เอาเป็นท่าไม้ตายเราเลย เรามีโอกาส 85% ที่จะชนะและ 15% ที่จะแพ้นะครับ แปลว่า win rate มันสูงมากนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ยังจะยึดตามกฎของ SND นะฮะ เมื่อมันเกิดลักษณะนี้นะฮะ เกิด bullish engulfing นะฮะ แล้วชนแนวรับนะฮะ แต่ราคายังไม่มาถึงโซน แนวรับก็จริงเราก็จะไม่ buy นะครับ เราจะรอ buy ที่โซนอย่างเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ trick นะฮะสำหรับ MPL engulfing นะฮะ เรามีบางอย่างอยากจะบอกคุณนะครับ นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของ engulfing ที่จะสามารถเทรดได้นะครับ มีบางอย่างอุ้ยผมขอโทษจริงๆนะไม่แก้แล้วเนาะผม ที่พิสูจน์แล้วว่ามันไม่คุ้มค่านะฮะสำหรับการเทรด ดังนั้นคุณสามารถใช้เทคนิคที่ได้เรียนรู้มานะครับ หา engulfing นะฮะที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ชนิดของ engulfing ที่เรากำลังมองหานะครับ มองหา engulfing ที่ต่อมาจากแท่ง Marubozu นะครับ ซึ่งเป็น blue อ๋อเป็น bear นะฮะหรือ blue โอ้ยผิดเยอะจัง ขออภัยจริงๆนะครับ ซึ่งเป็น bear หรือ bull ที่แข็งแรงนะครับ และมีการเคลื่อนที่อาจจะกลับไปที่โซนMPL นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูลึกๆของengulfing กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาดูของฝั่ง sell นะครับ the strong momentum นะฮะ bearish engulfing นะครับ ถ้ามันมีแท่งถ้ามันเกิด bearish engulfing ก่อนแยกกันนะครับ ตรงนี้คือ bearish engulfing นะฮะ เราก็จะสร้างโซนตรงนี้ แล้วมันเกิดแท่งใหญ่ๆ แบบนี้ปั้งลงมานะฮะ แบบนี้เราเรียกว่า Marubozu นะครับ ถ้ามันเกิดลักษณะนี้ต่อมานะฮะ โอกาสที่มันจะกลับไปที่โซนเนี่ย ถือว่าสูงมากและมีประสิทธิภาพมากนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับ มันผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ ว่ามีโอกาส 75% ที่มันจะกลับไปที่โซนนะครับ แต่นะครับถ้าตามด้วยแท่งเล็กๆนะฮะ เกิด bearish engulfing ก็จริงนะครับ แต่มันงอกแงกแบบนี้นะฮะ มันมีโอกาสแค่ 50-50 นะฮะ 50% คือกลับไป 50% คือมันจะไม่กลับไปอีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูตรงนี้เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ อย่างในรูปนะครับ ตรงนี้คือ QML นะครับ เกิด high นะฮะ เกิด low เกิด higher high นะฮะ เกิด MPL นะครับ MPL ก็เกิดโซนนะครับ พอเกิดโซนมีแท่ง Marubozu ตรงนี้มา confirm นะครับ แปลว่าโซนนี้มีคุณภาพสามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาเป็นฝั่ง buy นะครับ เหมือนกันเลยครับ ถ้า buy นะฮะ เกิดแบบ bullish นะครับ engulfing นะครับ ต่อด้วย Marubozu ก็แปลว่ามีประสิทธิภาพนะครับ โอกาสที่จะกลับมาสูงนะครับ โอเค ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ แต่ถ้าเหมือนเดิมฮะมีแท่งงอกแงกแบบนี้พยายามไม่เทรดดีกว่า เพราะว่า win rate เนี่ยมีประมาณ 50-50 นะครับ ทางที่ดีนะครับในการเทรดแต่ละครั้ง ผมว่ามันควรจะอยู่ที่60-40 ไหมอย่างเงี้ยนะครับที่เราจะลงทุนกับมัน ถ้ามันไม่ถึง 60-40 เนี่ยอยู่ที่ 50-50 เนี่ย มันก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ในกรณีของ buy นะฮะ ก็เกิด QML นะฮะ เกิด low นะครับ เกิด high เกิด lower low นะฮะ แล้วก็เกิดตรงนี้เป็น MPL นะครับ ก็จะกลายเป็น buy zone นะครับ อันนี้ผมเอารูปมาจากหนังสือจริง ๆ นะครับ ตอนนี้หนังสือเขาเขียนผิดนะฮะ ผมไม่ผิดนะฮะ ยืนยันได้เลย <laughs> พอมันเกิดแบบนี้แล้วเนี่ย buy zone นะฮะก็รอมันกลับมานะครับแล้วโซนนี้มันจะมีประสิทธิภาพนะครับ ตั้งแต่บทที่1เนี่ยจนถึงบทที่4เนี่ยได้จบลงตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะทำคลิปนะครับที่เป็นการอธิบายเกี่ยวกับ ไม่ใช่อธิบายฮะเป็นคลิปสรุปนะครับโดยเอาเทคนิคที่ผมแชร์มาเนี่ยตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่4นะฮะไปใช้กับกราฟจริงๆนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีการเทรดให้ดูนะฮะแต่จะมีการวัดผลให้ดูแล้วกันว่าถ้าเทรดด้วยเทคนิคนี้เนี่ย ประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ win rate มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ยังไง วันนี้นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับที่เกิดแบบพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่ทุกคนนะครับคอมเมนต์มาผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมแบบ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อจริงๆนะครับ ผมคาดหวังกับ channel นี้ไหมต้องบอกเลยว่า ผมตั้งใจที่จะทำเล่นๆนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมี feedback กลับมายังไงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้วนะครับว่าทุกท่านที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็รอติดตามผมอยู่นะครับผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปออกมาให้ดีกว่านี้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ หากคลิปนี้นะครับมีการตัดต่อหรือไม่ smooth ตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำเองเป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าตรงไหนไม่ถูกใจนะครับอยากให้ปรับตรงนั้นตรงนี้คอมเมนต์บอกเลยครับผมยินดีที่จะรับฟังทุกท่านนะครับแล้วก็นำมา ปรับปรุงนะครับทำให้คลิปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่ามีผู้ติดตามไหมหรือว่ายังไงดีเอาไลค์ดีกว่าเนาะถ้ามีไลค์ครบสักแบบ ผมมันช่อง baby อะเอาสักเท่าไหร่ดี50ไลค์อะถ้ามีไลค์คลิปนี้นะครับครบ50ไลค์นะครับ ผมจะเปิด Instagram นะครับของPuxxi Trader นะครับแล้วเราจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับบางทีในนั้นเนี่ย ผมอาจจะโชว์ไลฟ์สไตล์บางส่วนให้ดูนะครับมันไม่ใช่ เขาเรียกว่ายังไงดี มันไม่ใช่ IG ส่วนตัวของผมนะครับผมตั้งใจอยู่แล้วว่าผมจะไม่เปิดเผยนะว่าผมเป็นใครนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้นะครับ ถึง70ไลค์นะครับผมจะเปิด IG นะฮะแล้วก็ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับพูดคุยกันสามารถพูดคุยกันได้เลยนะคุณแบบ direct message มาหาผมผมจะตอบคุณอย่างนี้ปรึกษากันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับช่องนี้นะครับเราตั้งใจว่าจะไม่มี ไม่ทำ IB นะครับไม่ขายของส่วนตัวนะครับคือผมก็มีธุรกิจนะครับยอมรับตามตรงว่าผมก็มี IB นะครับ แต่สำหรับช่องนี้มันคือการแชร์ความรู้จริงๆนะครับมันจะไม่มี IB ของผมเลยมันจะไม่มีการขายของของผมเลยนะครับแปลว่าถ้าคุณมาติดต่อขอเรียนเนี่ยผมก็ไม่ให้นะครับรับแต่สปอนเซอร์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้อาจจะพามยาวหน่อยเพราะว่ารู้สึกประทับใจจริงๆนะฮะไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสรุปของDemand Supply นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ